ธรรมะเนี่ยเป็นของกลางๆนะคะ แต่จะให้คุณและโทษได้ ขึ้นอยู่กับบุคคลนั้น ที่อยู่กับธรรมะชนิดนั้นแบบใด หากคุณอยู่แบบยึดติด ในสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ คุณก็เป็นกิเลสได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่เป็นธรรมะ แต่ใช้ธรรมะนั้นด้วยความเข้าใจ แก้ไขสิ่งที่ตนเองบกพร่อง และสิ่งที่เป็นทุกข์ทรมาน ให้เกิดการเห็นแจ้ง แยกแยะออก อะไรคือทุกข์ อะไรคือตัวทุกข์ อะไรคือเหตุแห่งทุกข์ และคุณทุกข์ได้เพราะอะไร นี่คือธรรมะที่จะช่วยให้คุณเข้าใจชีวิตของตัวคุณเองนะคะ